ไม่ถึง สิบ คันมั่ง เจ็ดแปด คันมั่ง
อืมแล้วไปนอนต่างจังหวัดบ้างไหมฮะ
อ๋อ นาน ๆ ไป ไม่ค่อยได้ไปเออ
ไปเขาใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยมาปั่นขึ้นเขาใหญ่ปั่นไปอย่างเงี้ย
นาน ๆ ไปที บางทีนาน ๆ มัน ไม่ค่อยว่างอะ
อืม
เราต้อง แล้วแต่คน
นะฮะ
ปั่น แต่บางคนเขาก็ว่าง
โอ้โห พกก็เต็มเลยนะฮะ
<chuckles>
วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบโลเนาะ
เออประมาณนั้นน่ะ
ปั่น
ห้าสิบแปดสิบ
กว่าจะกลับบ้าน
เออ ประมาณห้าสิบแปดสิบ
กว่าจะกลับถึงบ้าน อืม
ไปกลับก็บ่าย ๆ
นี่นะฮะ วันนี้จะไปเวิร์กพอยต์
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่มาด้วยกันป่ะฝรั่ง
เออ เนี่ย ๆนี่แฟนเขา
มาด้วยกัน
แฟนเขาเป็นกัปตันเรือไอ้
โอ้
บรรทุกน้ำมันน่ะ ตอนนี้เกษียณแล้ว ไปอยู่
อ๋อ
กลับไปอยู่อังกฤษ
ก็เลยมาปั่นที่นี่ซะเลย
เออ ก็มานี่ ก็ไปมาเรื่อยอะ อายุเยอะแล้วนั่นน่ะ
อืม
น่าจะเกือบ
แต่ปั่นประเทศไทยชินแล้วเนาะประเทศไทยนี่ปั่นนี่ต้องระวังนะไม่เหมือนเมืองนอกเนาะ
โอ้มันแต่ว่ามันเขาก็ระวัง เขาก็ระวัง
ฮะ
เขาไม่ค่อยขี่บนถนน เขาขี่ฟุตบาท
อืม
แต่ขี่ปูนซัดอะ แม่ง <unintelligible> ไฟของไอ้ ไอ้เนี่ย
ฟีโน่
Fino ใช่
นี่ฮะ
ฟิ Fino ขาสั้นนะ
สวยฮะ
อย่าไปขายาว
ฮะ นี่เป็นปีกผีเสื้อเลยนะฮะ
ผมว่าถ้ามันติดข้างบนปุ๊บ มันดูมันเก้งก้าง ผมก็เลยติด
อันนี้ต้องรัดไว้
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันสะบัดหรือเปล่า
ก็ผมก็ใส่ไว้งั้นแหละเออ
รัดไว้ก่อน
ใส่ไว้ก่อน
อืม เนี่ยติดเพียบเลยนะฮะเป็น touring เลยนะฮะ touring สายแข็ง
<chuckles> เนี่ยผมก็ใส่ไฟอะ สว่างนะไฟผมว่า
อันนี้ติดเองใช่ไหมฮะตะกร้าตรงนี้ไปดัดแปลงเอง
ไหน อ๋อ นี่ซื้อจากไอ้นี่ไง นี่ไฟดูดิ ผมว่านะ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ถ่านไฟฉายเลย
ไม่เลย
ถ่านมันไม่ไหวใช่ไหมหมดเร็ว
ใช่ ๆ ๆ
วันหนึ่งถ้าเกิดขี่กลางคืนนี้วันหนึ่งก็หมดแล้ว
หมดแล้ว ไม่ถึง
อันนี้ใช้อย่างนี้ดีกว่า
โอ้โฮใช้งี้ดีกว่า
แล้วนี่ต้องชาร์จไหมต้องถอดไปชาร์จ
อ๋อ ผม ท ผมมีเครื่องชาร์จพอดี ผม ผมมีรถยนต์ไง ผมซื้อเครื่องชาร์จอยู่แล้ว สิบสอง
อ๋อ
โวลต์ ผมก็เลยซื้อมา
ก็คือถอดชาร์จไว้ที่บ้าน
เออจอดชาร์จ
ตอนจะไปออกทริป
เออ ยอมที่ว่าชาร์จไว้ก็อยู่สบาย ไอ้นี่ก็ไปซื้อไอ้นี่มาไง
ตรงนี้ติดตรงนี้เลยนะฮะเมื่อกี้ซื้อตรงเมื่อกี้ติดกันตรงนี้เลย
นี่ข้างเดียว
โอ้นี่ที่ขี่มาตั้งนานยังไม่มีที่เสียบขวดน้ำเลย
ไม่รู้เขา
นะ
ขี่
เขาใส่น้ำในหลัง
อ๋อใส่น้ำที่หลัง
ใส่กระเป๋า
นะตอนนี้ชักหนักหลังแล้ว <laughs> ที่ขอใส่ตรงนี้ คันใหญ่มากนะ
เออ
หายากนี่ใหญ่สุดเท่าที่จะหาได้อยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้หาไม่ได้
อ๋อใช่ใช่ อืมแคนนอนเดลนะ อันนี้เป็นอันนี้เลยป่ะเป็น downhill เลยป่ะเนี่ย
เออลักษณะเออ
ดูโช้คไง
ลักษณะ downhill อะ มันออกหรือเปล่าล่ะไอ้เอ๋เอ๊ย
น่าจะเห็นขยับอยู่
ใส่ฝากระติก
เอาเรามอบเลย
คาร์บอนชุดขับหนึ่งศูนย์ห้าตัวใหม่ สิบเก้าห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท สิบเอ็ด speed นะครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายสองหมื่น
ต่อ
<laughs> ล้อเล่น
อันนี้คือเป็นสไตล์เรา
คันนี้สวยครับเบนกี้ ไซส์ดีด้วยไซส์กำลังดี
สั่งโกโก้ไว้ สั่งของมากเลยผมยังไม่ได้เอาเลย จะวิ่งไม่ออกนะ ครับ สิบเก้าห้าร้อยครับผม ซื้อวันนี้เหลือสองหมื่นครับ สิบเก้าห้าร้อยสิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าบวกห้าร้อยเป็นห้าร้อยสิบเก้าบาท
อันนี้ยี่สิบครับผมยี่สิบห้าร้อย มีแบงค์ยี่สิบไหมอ่ะเอาเลยเอาเลยยังยี่สิบไหม
ยี่สิบเก้าร้อยก็คือเก้าร้อยยี่สิบบาท สิบเก้าห้าร้อยคือห้าร้อยสิบเก้าบาท
อันนี้แปดพันห้านะครับ
สวยฮะสวยรุ่นนี้ดี
แปดพันห้า
ขี่ดีฮะ
อันนี้เท่าไหร่พี่พี่ขายเท่าไหร่
ซาว่าโอเคเลยคาร์บอนด้วย
พี่ขายเท่าไหร่ สวยสวยชุดขับดี คาร์บอนด้วยน้ำหนักเบายกได้เลยนะ
มาฮะแก๊งไปแล้วครับ นี่ ไปต่อนะฮะ
เดี๋ยวนู้นเนี่ยเจ้าหน้านะเจ้าเก่าแน่นะ
ถ้าจะลงมาเต็มเลยไปนี่มันต้อง
เดี๋ยวมันปั่นอีกยาวเลยนี่หว่า
ครับผม โชคดีนะครับ
ครับ
<laughs>
I can take this off. Take it off, put it on Kunei bike. No?
โอ้อันนี้ขาเดี่ยวด้วยนะฮะ อ่า ตะเกียบ หน้าเดี่ยวด้วย
ไอ้ขาเดียว ไอ้ขาเดียวไอ้ขาเดียว
<laughs> ขาเดี่ยวขาเดี่ยวโชคเดี่ยว